ใช่
กราบสวัสดีหมู่เพื่อนทุกคน <laughs> สมน้ำหนาด่ากูหลาย
เป็นไร
<laughs> สวัสดีสบายดีพี่น้อง
โอ้ยอย่ามาจับสิคน
โอ้จับใจคนบ่มื้อนี้กะสิมาอ่า อ่าผ่าหมักทุเรียนเนาะจ้าเนาะค่ะเนาะหมักทุเรียนอ่า มันเป็นหยังนี่มึงผ่าดีๆเริ่ม
อ่ะ มันว่าง่ายคือหมักข้าวเลยมันเป็น
มึงผ่านี่ผ่านี่
เอาห้องสิบผ่าตัวนี้เอาเป็นคนผ่า
มักทุเรียนมาคืนล่าแล้วมักทุเรียนหนาวอะ
น่ะแม่นอะไรข้าว
นี่ค่ะทุกคน เรา เบิ้งขอซิมได้ปะ ขอซิมเบิ่งก่อนเด้ออุ้ยมันเละแล้วแหม่
มันอิ่มแล้ว
ไม่น่าละเราถึงได้กิน <laughs> ของดีๆเราไม่น่าจะได้กินนะ
ไม่เอาไว้ในในตู้ที่มันละ
มึงพูดเหรอ
มาต้องปิด
มันไม่ได้นี่
มาต้อง
นิสัย
ก็มานี่ไงเออ
พ่อกับมาให้เขาเบิ่งอึ่งยืนเหรอ
บ่นางอยู่
อึ่งเข้า
อ๋อนางอยู่
เออ
เออ
กินไหม เพราะว่ามันหวานไป
แล้วมาสิวัน
เออนิ่ม
เอ๊ะเอาตัวนี้ก็ได้
กินแล้วเมื่อวานอยู่
เออ
อ๋อ
ตู้ซ้ำน้องแขน โอ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า
อืมหวานได้
เอาตัวนี้ดีกว่า
หวาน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 
โอ้ยทุเรียนอ่อน
อืม
โอ้ย ที่ดมทุเรียน ที่ดมทุเรียนเอาโทรศัพท์ก่อนมาเลย
อืมหวานเจี๊ยบทุกคน
นี่ตัวนี้ตีเสีย
หวานหวานพี่น้อง ไอ้เรื่องอ่อน
นี่ตัวนี้ อ่อนนะ
ตัวนี้ผม
ขม
ผมตัวนี้ผม
อันนี้ ขม มังทุเรียนขม ว่าแล้วฉันว่าแล้ว
อืมเอ้ยกลับมาลองกินนี่สิ
<laughs> ต้องกินตอนนั้นดิ
อืมผมคือเลย
เฮียเพิ่นเอาให้พี่น้อง มันขม มันทุเรียนอ่อน
ของดีจะบริกินหรอก
แมน
ตาทาง
เอามาสื่อมาเขาอาจจะโมโหแล้ว
เขากับโมโหละอืม
อืมพูดแรงนะหวานเลย
นี่ แซ่บแซ่บ สบายดีเด้อพี่น้องปองปายเด้อมื้อนี้มาพาทุเรียน เฮียเพิ่นเอาให้พี่น้อง แต่ว่าหน่วยนี้มันขมมันเป็นทุเรียนอ่อน แต่ว่าอีกเปียงหนึ่งอันหวานเจี๊ยบ อ่อนผ่า หวานหวาน เมื่อวานก็กิน ขม บอตัวนี้ผ่าตัวนี้เนาะ
ไม่ กินตัวนี้
มันหล่อเด้มันตัดผมมาใหม่ อันไปตัดผมมาเมื่อวานนี่มันหล่อเด้พี่น้องน้องน้องชายข่อย
นี่นะ
มันหล่อคักตัวนี่แต่มันบ่ทันมีเมีย เฮ็ดกินก็เก่ง เฮ็ดกินเก่งบ่ขม มันคือขมว่ะ ขม
ทุเรียนขมเนี่ยมันไม่แซ่บเลยนะ
<laughs> ถ้าเราขมอ่ะ
หวานจะช่วย
โยนกล่องเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้ส้ม
ห้องใครอ่ะ
เบียร์ห้องครัวนั่นนี่
ห้องตะเบีย
มันมันมันอันเดียวกันมันก็ต้องขมแหล้วเนาะ
มันเป็นหมากเดียวกัน
อันเดียวกัน
แต่มันน่าจะ
ดูเม็ดเอ ดูเม็ดยังขาวอยู่เลย
ทำไมมันถึงขมทุกคน
เมื่อวานเมื่อวานเม็ด
ทำไมมันทุกคน มันมันต้องขมมาทุกคน เออเพิ่นพาคือมันเป็นเซียน
หืม
<laughs> ใช่อ้ายกินมันด้วย โอ้ยมันคือแข็งไงสิ มันเน่าแล้วมันเลยขม
เอาไปทอดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ครบ
เพราะว่ามันบ่ได้คือของเขาซื้อนะมันเฟสเฟ่นะ
เจ๊หน่อยซื้อเฟ่
อันนี้มันขมน้อยอันนั้นมันมันมันหวาน มันทุกคน
อร่อย
แต่พอเขาจังให้เฮากิน
เราก็ได้ลูกใหญ่ลูกได้ลูกหนึ่ง
เฮาได้เป็นลูกโถ ว่าแล้ว
เรากินเฮ้ย
แซ่บมากเลยใช่ไหม
ระเบียคมกินเฉย
อ่าอะไรเบียร์มึงว่าผู้หญิง
เออ ขมพี่น้องขม
แต่ภูมันสวยเนาะ
ไอ้พัน มากินบ้างหน่อย
สาวนั่งได้ด้วย
ไอ้ไอ้ นี่ผู้นี่งามไอ้ มากินบ้าง
น่าสิบคมมา
ผู้นี่งามงามอ่ะ กินบ้างดูชิมบ้าง
สวยสวยโอ้ยเหนือมันดำขมอยู่แล้วแบบนี้
เขายังไม่ทันได้อยู่เลยมันยังยิงกัน
เป็นยัง เอายังไม่ทันหยุดเหรอ ใช่ว่าหยุดเลย
มันยังยิงกัน
ดีแท็กว่าเหรอ
เสียงปืนใหญ่พี่ตุลพี่เป็นผู้สังเกตการณ์
กินเบิ่งดูลูก
เอ้าอ๋อ
เป็นตัวเราอยู่บนไกล
ขมไหม ลูกนี่อันนี้หวานเหรอ มันแล้วแต่พูดบ่ พูดนี่หวาน
ตัวนี้ผมหน่อยกว่าตัวนั้นแต่ตัวนี้มันจะกรอบกว่า
อ๋อ มันอ่อนแล้วมันสิเน่าเลย
แต่สภาพมัน
แม่นมันบ่คือของเฟเฟ่เด้ล่ะ อันนี้อ่อน
ของเรามันสภาพมันดีเลย
อันนี้มันแบบเหมือนทุเรียนเน่าอะเนาะ
เออ
แล้วก็ราคาถูก ดูทุกคนทำไมทุเรียนมันอยู่ในสภาพนี้
เบิ่งเม็ดมันกะ
แซ่บปะ <laughs> ดูหน้าสิ เออกันดีๆเขาก็บอกให้เขากินนักเนาะ
เราทำจับเรียงไป
<laughs> ขมไหม เก็บทิมเก็บทิมทิมทิม ทิมเอาบอกกินหรอก โอเคพี่น้อง ขอจบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากินบ่ได้ค่ะ สรุปกินบ่ได้ค่ะ ทุเรียนขมค่ะพี่น้องค่ะ
มันบอกก็มันอยากไปแล้วเนาะ
อืม
ได้ไกลไปแล้ว